สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะคะ เมื่อวานนี้คุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟังเรื่องอะไรคะ
ครูเรา
เรื่องอะไรนะ
เรื่องแก
อ่า เรื่องเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะเมื่อวาน
ครูด้วย
เด็กเลี้ยงแกะมีนิสัยเป็นยังไงนะคะ
ไม่ดี
ไม่ดี ทำไมถึงไม่ดี
กูรู้ด้วยกูชอบชอบ
ทำไมถึงไม่ดีน้องบอย
ชอบชอบแม่หก
ชอบโกหกแล้วก็ชอบแกล้งใช่ไหมคะ อ่า วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองเกี่ยวกับแกะ อ่า จะพาเด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆฟังคุณครูอ่านหนึ่งรอบก่อนนะคะ คำคล้องจองแกะกับแพะ ไม่ทราบนามผู้แต่ง ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา
เดินมา
ตั้งใจฟังก่อน คุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะ ลูกแกะทำท่า มองหาแม่ตน แม่แพะเดินมา ทำหน้าสับสน ลูกแพะร้องบ่น แบะ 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 จัดทำโดย Rinwadee Damrong
คุณครู
ชื่อใครคะ
คุณครู
ชื่อคุณครูโน้ตอ่าเก่งมาก ต่อไปอ่านตามนะคะ อ่าอ่านตามให้คุณครูอ่านจบก่อนเด็กๆค่อยอ่านนะคะ พร้อมไหมคะ
ทำแล้ว
ไม่ได้ยินเลย พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะคำคล้องจอง
พร้อมแล้ว
แกะกับแพะ
แกะกับแพะ
ไม่ทราบนามผู้แต่ง
ไอ้ชอบทำแกะ
ฝนตกเปาะแปะ
ฝนตกปอแปะ
มีแพะเดินมา
มีแพะเดินมา
ลูกแกะทำท่า
ลูกแกะทำท่า
มองหาแม่
แม่โตมาหาแม่ต้น
แม่แพะเดินมา
แม่แพะเดินมา
ทำหน้าสับสน
ทำหน้าสะสน
ลูกแพะร้องบ่น
บนลูกแพะบน
แบะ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 
แบะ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 
อ่า เอาแบะแค่สี่รอบในชูสี่นิ้วขึ้นมาค่ะ แบะ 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 อ่า ครบสี่แล้วให้หยุดนะคะ เอาสี่รอบก็พอ คราวนี้อ่านพร้อมๆกัน จำได้ไหมคะ
จำได้
จำได้ไหมคะ
จำได้
เอาเสียงดังๆเลยนะคะ ให้เพื่อนได้ยินด้วย เข้าใจไหมคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม คำคล้องจองแกะ
จำ แพ้
ไม่ทราบ ผู้แต ฝนตก มีแพะเดินมา ลูกแกะทำท่ามองหาแม่ต้น แม่แพะเดินมา ทำหน้าสับสน ลูกแพะร้องบน แบะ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  โอ้โหเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งสองสามเยี่ยม อีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
อ่ะถ้างั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาดังๆเลย เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องกันนะคะ เพื่อนๆรออยู่ อ่ะหนึ่งสองสาม ฝนตก
แปะ
ดังๆ
แพะเดินมา
ทำท่ามองหาแม่ แม่แพะเดินมา ทำหน้าสับสน ลูกแพะร้องบนแบะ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 โอ้ยสุดยอดเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งสองสามเยี่ยมอ่ะเยี่ยมสูงสูงเยี่ยมเก่งมากค่ะ เอาวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ